สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมเติมคูปองห้วงอวกาศนะคะ เราก็จะทำการสะสมผลึกอุกกาบาตเนี่ยนะคะ หรือว่า <laughs> ผลึกอวกาศนะทุกคน เอาไว้แลกเป็นสกินถาวรนะคะ คลิปนี้ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะคะ เดินทางไปสู่ 100,000 sub ด้วยกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน คือมันมี1 skin นะคะ ที่เรายังไม่มีของ skin อวกาศจะเป็น skin ของตัว Dextra นะคะ จะเป็น skin นี้เลย เป็น skin ระดับ limited ส้มนะคะ นี่ประมาณนี้สวยว่ะทุกคน ไม่มีขายนะคะ ก็มีขายแหละ แต่ก็ต้องแบบสำหรับใครที่สายประหยัดก็ดูคลิปนี้นะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เติมขั้นต่ำเพียงแค่1คูปองเท่านั้นนะคะ ทุกคนเน้นย้ำนะคะว่า1คูปองเท่านั้นก็ได้ทำการรับผลึกอุกกาบาตกันไปทันทีนะมา ซึ่งกิจกรรมเติมคูปองห้วงอวกาศเนี่ยนะคะ จะมาทุกๆวันที่ 15 ของทุกเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงสิ้นเดือนถัดไปนะ ซึ่งกิจกรรมผลึกอุกกาบาตอ่ะมันก็ใกล้จะหมดแล้วจริงๆมันก็มาตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วทุกคน จริงๆเราก็ทำการสะสมไปเรื่อยๆจนแลก skin แก๊กได้แล้วนี่ก็ทำการเก็บมานะคะ เพื่อแลกเป็น skin ตัว Dextra นะคะ ทุกคนประมาณนี้คือคลิปนี้มันดึกนะก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะคะ มาทำการแลกผลึกอุกกาบาตตอนนี้เรามีตัวอุกกาบาตอยู่2ชิ้นนะ เราต้องขาดหมวก1ใบนะคะ เราจะได้เป็นตรงนี้นะเป็นผลึกอุกกาบาต2ชิ้นนะคะ มานะคะ ประจำเดือนพฤษภาเติมขั้นต่ำแค่1คูปองเท่านั้นนะทุกคน มารับไปปุ๊บนี่ประมาณนี้ นี่เราก็ได้เป็นหมวกอุกกาบาตนะคะ กับกล่องผลึกอุกกาบาตประมาณนี้ก็ให้ไปสุ่มอีกทีนะคะ ว่าจะได้1ชิ้นหรือ12แต่ส่วนมากก็ได้1แหละ มาทำการแลก skin ห้วงอวกาศนะคะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นเรายังแลกอะไรไม่ได้นะ ก็คือตอนนี้เราเหลือแค่ skin ตัว Dextra นะคะ ที่เราเล็งไว้นะ แต่แก๊กใช้ 12 อ่ะ ถ้ามาเก็บตอนนี้ก็คงไม่น่าทันแล้ว มันแบบช่วง late กิจกรรมแล้วนะคะ มา เรามาเปิดกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นกล่องผลึกอุกกาบาตกล่องนี้เลย มาปุ๊บ ได้มา 1 ชิ้นนะคะ ไม่ต้องเดา แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าไอตั๋ว อุกกาบาตเนี่ย ตั๋วอวกาศเนี่ยมันมายังไงนะคะ ก็คือมันจะมาแบบสลับเดือนสลับเดือนกัน สมมุติว่าเดือนมกราเป็นตั๋วอวกาศมา เดือนกุมภาก็จะเป็นหมวกตามที่เราเป็นหมวกอวกาศมาตามที่เราเปิดไปประมาณนี้นะคะ มันก็จะสลับกันไป ถ้าเราเก็บครบ2เดือนแล้วก็มาแลกเป็น2ชิ้นได้ประมาณตรงนี้เลย กดเปิดไปนี่ได้มาแล้ว ถามว่าทำไมเราเหลือตั๋วอีก1อันนะคะ นั่นก็คือ ช่วงที่แล้วเติมไปแล้วก็เติม คูปองไปแล้วเหมือนเป็นการแบบกิจกรรมมันไม่มาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยได้เป็นตั๋วชดเชยจากระบบ ประมาณนี้นะ ตอนนี้นะคะก็มีตั๋วอยู่ทั้งหมด ผลึกอุกกาบาตมีอยู่ทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ เหลือแค่เดือนหน้านะคะ เราก็จะได้เป็น skin ของตัว Dextra กันแล้ว ก็เติม 1111 คูปองนะคะ ถ้าเฉลี่ยใช้ 10 ชิ้นก็ประมาณ 10 คูปอง แต่ขั้นต่ำมาวีเติมมันก็ประมาณ 9 อะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ กับกิจกรรมเติมประจำเดือน แต่ขั้นต่ำมีแลกตัวนี้ได้ด้วยนะ มี 4 ประมาณนี้นะคะ เราคิดว่าเราไม่น่าได้แลก skin อะไรแล้วแหละ เรารอเก็บอีก1ชิ้นนะคะ เพื่อแลกกับ skin ตัว Dextra หรือว่าถ้าใครนะคะ ไม่อยากแบบเอ้ยเก็บไม่ทันแต่อยากได้มากมันมีขายทุกคนมันมีขายตรงนี้นะคะ จำกัด ID ละ 12 ชิ้นนะ คือตกราคาชิ้นละ 150 แพงมาก สมมุติว่าเราจะซื้อ skin ตัว Dextra นะคะ เราก็จะใช้ราคาทั้งหมด 1,500 คูปอง คือมันแพงมากอะ คือถ้าเราไปเติมเองใช่ป่ะ ราคามันก็ไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะคะ จริงๆมันเป็นกิจกรรมเติมแบบทุกคน ถ้าเติม เป็น กิจกรรมแบบต่อเดือนต่อเดือนอะไรเงี้ย มันก็คุ้มกว่าไปซื้อเป็นผลึกอยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อก็แนะนำเลยนะคะ ของมันต้องมีนะ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมเติมคูปองห้วงอวกาศแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์ติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ สำหรับใครที่สนใจเล่นเกมสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description ได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิป